The Thai culture goes far. ขอบคุณมาก
สวยงามมากๆ สวยงามจริงๆนะคะ ท่านท่านไหนที่ละสายตาแล้วไม่ได้ชมนะคะ อยากชมภาพการแสดงแบบนี้ สวยงามแบบนี้ ก็สามารถชมได้อีกครั้งทางเว็บไซต์ของโรงเรียนของเรา
อีกแล้วเหรอ
นะคะ อีกแล้วนะคะ เพราะว่าคงไม่มาแสดงให้ดูอีกแล้วนะคะ ลูกๆบางท่าน ลูกๆบางคนก็จบออกไปนะคะ เพราะเป็นนักเรียนระดับชั้นป หก และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
ใช่
นะคะ การแสดงชุดต่อไป
คืออะไรครับ
ก็ ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน
เดี๋ยวผมขออ่านเพลงก่อนนะ
บอกแล้วพอยิ่งทำอาหารยิ่งอร่อยการแสดงก็ยิ่งเข้มข้น อิ่มจนไม่รู้จะอิ่มยังไงแล้วตอนนี้แต่ก็ยังอยากที่จะทานและอยากที่จะชมต่อเพราะการแสดงของเรายังเหลืออีกเยอะมากๆนะคะ
ครับ ครับ ชุดต่อไปนะครับของเด็กอนุบาลสามนะครับชื่อเพลงชื่อว่าเพลงเอ่อได้เสมอเพื่อเธอโดยเฉพาะใช่ไหมครับ
น่ารักจริงๆ ได้เสมอเพื่อเธอโดยเฉพาะ
เอาเฉพาะขอโทษนะครับ
ใช่ค่ะ ได้เสมอเพื่อเธอโดยเฉพาะ
อ่าโอเค So the next the dancing shows from Kindergarten three.
น่ารักจริงๆ
That's special for you. Thank you.
เรามาชมมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ
เนาะ
การแสดงชุดนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วย
มีอะไรครับ What kind of surprise? What kind of surprise?
เดี๋ยวต้องรอชม
อ๋อ
เซอร์ไพรส์จะมาพร้อมเสียงตบมืออีกแล้วค่ะ
Okay, we have to wait.
ทำยังไงทำยังไงเราจึงจะสามารถเรียกเสียงปรบมือให้ดังกว่ารอบที่แล้วได้
<laughs>
เดี๋ยวจะดูว่าครูภาษาจีนเนี่ยจะสามารถเรียกเสียงปรบมือได้ดังหรือเปล่า
โอ้ย พูดแต่ภาษาจีนอ่ะ大家请鼓掌อ่ะงงแล้ว大家请鼓掌
ยังเบาอยู่ยังไม่ได้ยิน
Okay, so everyone, let's show your warmth to all of our lovely kids.
ยังไม่ดัง
เอาเอา
ทำยังไง
อ่ะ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 
อ้าวเซอร์ไพรส์เราก็ไม่ออกเลยเนี่ย ยืนหล่ออยู่ข้างเวทีเนี่ย
อ่ะอ่ะโอเค
หล่อจริงๆ
ขอเสียงปรบมือให้เด็กๆของเราอีกครั้งหนึ่งนะครั
นี
บ่ ขอบคุณมาก
กุหลาบแดงจากฮอลแลนด์ทุกวันส่งให้เธอถึงบ้านดอกของจากในนกกำไลมือซื้อจากเลนเราปีเป็นหยกชั้นดีสีไม่มีกระเทาะเค้กวันเกิดของเธอปีก่อนอบจากลอนดอนเขียนอวยพรไพเราะกางเกงยีนที่ฉันให้ปีใหม่เควินไคลโดยเฉพาะ เควินไคลออกแบบให้โดยเฉพาะ เธอจะเอาอะไร อะไรก็จะหาให้เธอรับรองพิเศษเกรดเอเสมอเพื่อเธอโดยเฉพาะไม่ได้แซงมาแกล้งชอเพื่อเธอเพื่อเธอโดยเฉพาะ บะหมี่เกี๊ยวที่เธอเคี้ยวแล้วเฮสั่งจากเมืองไทเปให้เธอเทลงกระเพาะยกเกิดนมทอดจากเมืองเดนมาร์กส่งให้ถึงปากจากหัวมัวปังกอกปลาแซลมอนที่เธอชอบสั่งรับรองไร้ก้างทอดจากฝรั่งมาลองสับปะรดที่หวานสดลูกใหญ่บินจากฮาวายมาให้เธอโดย บินจากฮาวายมาให้เธอโดยเฉพาะ เธอจะเอาอะไร อะไรก็จะหาให้เธอรับรองพิเศษเกรดเอเสมอเพื่อเธอโดยเฉพาะไม่ได้แซงมาแกล้งชอเพื่อเธอเพื่อเธอโดยเฉพาะ เธอจะเอาอะไร อะไรก็จะหาให้เธอรับรองพิเศษเกรดเอเสมอเพื่อเธอโดยเฉพาะไม่ได้แซงมาแกล้งชอหรอกเพื่อเธอเพื่อเธอโดยเฉพาะ โทรทัศน์จัดให้เธออย่างดีสั่งจากเยอรมนีก็ภาพดีเสียงเพราะนาฬิกาที่ฉันหามาให้นาซายังฉันดูเวลาดาวเคราะห์คอมพิวเตอร์ที่เธอเล่นเน็ตเครื่องจัมโบ้เจ็ตยังช้ากว่าในนกโทรศัพท์ก็ล่าสุดรุ่นใหม่ให้เธอรับสายฉันโดยเฉพาะให้เธอรับสายฉันโดยเฉพาะ เธอจะเอาอะไร อะไรก็จะ ให้เธอรับรองพิเศษเกรดเอเสมอเพื่อเธอโดยเฉพาะไม่ได้แซงมาแกล้งสอหลอกเพื่อเธอเพื่อเธอโดยเฉพาะ เธอจะเอาอะไร จะอะไรก็จะหาให้เธอรับรองพิเศษเกรดเอเสมอเพื่อเธอโดยเฉพาะไม่ได้แซงมาแกล้งสอหลอกเพื่อเธอเพื่อเธอโดยเฉพาะ เพื่อเธอเพื่อเธอโดยเฉพาะ
จบแล้วนะคะได้เสมอเพื่อเธอโดยเฉพาะอ่าเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่ก๊อตกันดีกว่าว่าเขา
ใช่ค่ะพี่ก๊อตพี่ก๊อตนะคะ
ให้ท่าน
อ่ะให้เขาถ่ายรูปก่อนให้เขาถ่ายรูปก่อนนะคะ
ให้ท่านผู้ปกครองถ่ายรูปก่อน
รอออกมาก่อน